หมูลงไป เห็ดลมผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป๊กจะพาทุกคนมาทำเมนู เห็ดลมผัดหมูน้ำมันหอยนะครับวัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมู แล้วก็เห็ดลม กระเทียม พริกสดนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหน ไป หั่นกระเทียม พริกนี่หั่นครึ่งนะครับหั่นครึ่งแบบนี้ เห็ดลมนี่ตรงก้านมันจะแข็งนะครับเราต้องตัดตรงก้านออกนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้มันจะเหนียวเราต้องตัดมันทิ้ง แล้วก็ฉีกเป็นชิ้น ประมาณนี้ พอดีคำ มาหั่นเนื้อหมูกัน เนื้อหมูนี่ผมเลือกที่มันไม่ติดมันนะฮะ หั่นหมูเป็นชิ้นบางๆ เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงสุกกันเลยครับทุกคน ใส่น้ำมันเล็กน้อย น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมไปผัดให้หอมๆก่อนครับ ผัดให้หอมๆเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้พริกกระเทียมเราก็หอมแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ใส่หมูลงไป คนให้เข้ากัน นี่ครับหมูเราเริ่มสุกแล้วทุกคน หมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปได้เลย คนให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆผัดจนเห็ดเริ่มงอมเริ่มสุกนั่นแหละ เห็ดเราเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลย ผมจะใส่ชูรส น้ำตาล ซอสน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอยนี่ผมใช้ประมาณ2ช้อน ซอสฝาเขียว น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ง่ายๆแค่นี้ก็หอมแล้วครับทุกคน หอมหอมนัวนัว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เห็ดลมผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะครับ ไปจัดใส่จานทานแซ่บๆพร้อมกันเลยครับทุกคน น่าทานมากๆ ดู หอมๆน่าทานมากๆ เห็ดลมผัดหมูน้ำมันหอยนะครับ หอมๆแซ่บๆ เห็ดลมเนี่ยเพิ่งไปซื้อที่ตลาดมานะครับ ดูกำลังร้อนๆ บอกเลยว่าเด็ด ผมจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็อร่อยทั้งนั้นเลย ใช้มือนะครับ คุยอย่างนี้ แพงด้วยนะ ถ้าเราไปซื้อตามต่างจังหวัดก็น่าจะไม่แพงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยู่กรุงเทพ ผมไปซื้อตามตลาด ตามตลาดผมไปซื้อขีดหนึ่งประมาณ 50 บาท ก็แพงอยู่นะผมว่า เพราะว่ากว่าจะได้เมนูหนึ่งเราก็ต้อง 2-3 ขีดขึ้นไปอ่ะ แต่เป็นเห็ดที่อร่อย อร่อยมาก ใส่แกงหน่อไม้เดี๋ยวเอามาผัดอย่างนี้ก็อร่อยหมดเลย ลูกอีสาน เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนักเลงกินเหนียวด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย